Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็พบกับคุณครูน้ำอีกเช่นเคยเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนรู้กันในหน่วย หิน ดิน ทราย เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูน้ำจะพาเด็กๆค่ะ มาทำกิจกรรมการทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายๆ นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำกิจกรรมเบนยิมของเรากันก่อนเลยค่ะ กิจกรรมเบนยิมนะคะ ก็จะมีชื่อว่ากิจกรรมลมพัดนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 ลมพัดเย็นกาย สุขใจอุลา มองไปบนฟ้า เห็นเมฆมากมาย เมื่อลมพัดผ่าน ฉันนั้นเย็นกาย ลมพัดยามใด สุขใจจริงๆเด็กๆทุกคนเก่งกันมากๆเลยค่ะ เด็กๆ คะวิธีการที่ทำให้น้ำขุ่นๆค่ะ กลายมาเป็นน้ำใสๆโดยวิธีธรรมชาตินะคะ จะมีหลากหลายวิธีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูน้ำจะพาเด็กๆไปดูกันค่ะว่า เราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้น้ำขุ่นๆกลายเป็นน้ำใสๆ โดยคุณครูนะคะจะใช้เป็นวิธีการกรองน้ำแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูสิ่งที่สำคัญที่ใช้ในการกรองน้ำแบบง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ สิ่งแรกนะคะที่คุณครูน้ำนำมาให้เด็กๆได้รู้จักกันก็คือถ่านนั่นเองค่ะ ซึ่งถ่านนะคะจะช่วยในการดับกลิ่นของน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปเลยค่ะก็คือทรายนั่นเองค่ะ ซึ่งทรายนะคะจะเป็นตัวช่วยในการกรองสิ่งแปลกปลอมค่ะ ที่มีขนาดเล็กนั่นเองค่ะ ต่อไปเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวช่วยในการกรองสิ่งแปลกปลอม ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็คือกรวดนั่นเองค่ะ แต่จะเป็นกรวดขนาดเล็กนะคะเด็กๆ เราไปดูส่วนประกอบต่อไปเลยค่ะเด็กๆ ก็คือจะมีหน้าที่ช่วยคัดกรองหรือกรองสิ่งแปลกปลอมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็คือหินนั่นเองค่ะ และสิ่งที่เด็กๆกำลังเห็นอยู่นี้นะคะก็คือ ผ้าหรือแผ่นสำลีหรือใยสังเคราะห์นั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะสามารถดักจับหรือคัดกรองเศษผงละเอียดละเอียดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลยในการทดลองครั้งนี้ก็คือน้ำขุ่นนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะวิธีการกรองน้ำให้ใสนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเรียงส่วนประกอบที่เรากล่าวมาทั้งหมดนี้กันเลยค่ะ ว่าเราควรเรียงอะไรเป็นอันดับ 1 2 3 4 ค่ะ งั้นเราไปดูกันได้เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะในการทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายของเรา ชั้นล่างสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นแผ่นสำลีหรือผ้าหรือจะเป็นใยสังเคราะห์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะตามมาด้วยถ่าน ลำดับต่อไปเลยค่ะก็คือทราย ชั้นต่อไปเลยนะคะ เด็กๆก็คือกรวดที่มีขนาดเล็กค่ะ และชั้นต่อไปนะคะก็คือ หิน และลำดับสุดท้ายนะคะ เราจะเติมน้ำขุ่นลงไปนั่นเองค่ะ เด็กๆเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่า จากน้ำที่ขุ่นๆนะคะ จะกลายมาเป็นน้ำใสได้จริงหรือเปล่า งั้นวันนี้นะคะ คุณครูน้ำจะพาเด็กๆไปดูการทดลอง การกรองน้ำกันค่ะ เราไปดูกันได้เลยค่ะเด็กๆ
อุปกรณ์ ขวดน้ำตัดแบ่งครึ่ง น้ำขุ่น ใยสังเคราะห์ หิน กรวด ทราย ขั้นตอนแรกนะคะนำขวดน้ำที่เราตัดแบ่งครึ่งมาประกอบเข้าด้วยกัน ขั้นตอนที่ 2 ครูน้ำจะใส่ใยสังเคราะห์ลงไปค่ะ แล้วก็กดลงให้แน่นๆเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ครูน้ำจะเททรายลงไปค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เสมอกันนะคะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ จะนำกรวดขนาดเล็กค่ะ มาใส่ลงไป ขั้นตอนที่ 5 จะนำหินค่ะ มาใส่เป็นชั้นสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่ 6 เราจะเทน้ำขุ่นที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปในเครื่องกรองแบบง่ายของเราได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการสังเกตได้เลยค่ะ
จากการทดลองนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่า น้ำที่ผ่านการกรองนะคะ จะสะอาดและก็จะมีความใสมากยิ่งขึ้นค่ะ น้ำนะคะจะไหลผ่านหิน ซึ่งหินนะคะจะช่วยในการกรอง สิ่งแปลกปลอมที่มีขนาดใหญ่มากๆค่ะ จากนั้นนะคะน้ำจะไหลมาทางกรวดขนาดเล็กนะคะ ซึ่งกรวดขนาดเล็กของเรานี้นะคะ ก็จะช่วยในการกรองสิ่งแปลกปลอมที่มีขนาดเล็กลงมาค่ะ จากนั้นนะคะน้ำก็จะเริ่มไหลผ่านทราย ซึ่งทรายนะคะก็จะมีหน้าที่ช่วยในการกรองสิ่งแปลกปลอมที่มีขนาดเล็กนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือน้ำจะไหลผ่านสำลีผ้าหรือใยสังเคราะห์นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นตัวดักจับหรือตัวกรอง สิ่งแปลกปลอมที่มีขนาดเล็กมากๆนะคะ เด็กๆ ซึ่งจะทำให้สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้นะคะ ไหลลงสู่ขวดของเรานะคะ ได้น้อยที่สุด ดังนั้นแล้วนะคะ จะทำให้น้ำของเราใสขึ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะวันนี้เด็กๆ สามารถลองทำการทดลองการกรองน้ำแบบง่ายๆ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณครูน้ำขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ